นับที่หน่อหนึ่งมีกี่ใบไอ้ที่มีรวงอ่ะ นับที่มีรวงอ่ะมีกี่ใบเหลือกี่ใบตอนนี้
เหลือใบเดียวค่ะ
ข้างล่างด้วย
อ๋อข้างล่าง
สองใบ
สามใบ
แล้วไอ้ข้างหลังเราอ่ะดูที่มีกี่ใบ
ดูก่อน
สี่
มีสองใบค่ะ
มีแห้งหมดแล้ว ว่า
นั่นนี่ไหน อันนั้นมันเจตก้านี่
น้ำตาลกับปุ๋ยโพแทสเซียม
น้ำตาลผสมกับอย่าง
ปุ๋ยโพแทสเซียม
โพแทสเซียม
0060เนี่ยกดต้นให้เตี้ย มีตำราหมด
0060ที่เขาเอามาใส่
เวลาไหนมันเปิดปัญหาอะไรจะแก้ยังไงบอกไว้หมด บอกไว้หมด
เนี่ยกดเตี้ย
น้ำตาลทรายนะอาจารย์
ใช่ครับ
ผสมน้ำฉีด
เนี่ยเดี๋ยวอาจจะฉีดกันลาแล้วก็ใส่น้ำตาลไปด้วยเพื่อจะให้เม็ดมันเต็มหนักขึ้น
น้ำอยู่
น้ำกับคุณรูด
ถ้าเขามาลีนี่ที่นี่ถือว่าโอเคอะ สวยแล้ว
คุณรูดนี่พ่อนะ
เนี่ยสวยแล้วเขาเนี่ยพอหลวงอ่ะพอนับต้นหนึ่งอ่ะพอมันมี
ใส่บ่มรอดกัน
อันนี้มันมีกี่ต้นเยอะขนาดนี้ ปกติที่มันจะนี่
และใส่ปุ๋ยแบบ
ใส่ปุ๋ยสองครั้ง เนี่ยใส่ปุ๋ยสองครั้ง
เราจะเยอะกว่านี้อีกด้วย
ตอนรองพื้น นะก่อนจะดำใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งก่อนดำนะ แล้วก็มาใส่รับท้องอีกครั้งเดียวแค่นั้นจบเลย ที่เหลือฉีดทางใบ3 ครั้ง ฉีดทางใบ แล้วก็ไอ้การโรคเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฉีดให้ลมพาไป ยืนอยู่ขนาดฉีดตั้ง45 องศาให้ลมพาไปแต่ต้องเก็บขอบนี่ เพราะว่าขอบเนี่ยบางทีเราอย่างนี้ไหมมันก็ไปนู่นแล้วแล้วก็ต้องลดลงมา เก็บริม
ส่งไป
ครับ
45 องศา
ขอบมันก็เลยมีเชื้ออยู่
ก็มันก็ธรรมดาไอ้ทางนี้มันเป็นโรคก็โรคทางนี้ก็ปลิวมาหาทางนี้
มันมีโรคก็เลยปลิวมา
แล้วก็ช่วงฝนชุกอ่ะเขาไม่ได้ฉีดยาเลย ได้ออกมาแบบนี้ก็ถือว่ามันป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่ง
ค่ะสวยแล้ว
แปลงนี้เกี่ยวอะไรไหมคะแปลงนี้
อันนี้ ไอ้เนี่ยไอ้ต้นมันไม่ค่อยแข็งแรง มันเป็นกล้าเดิมอ่ะที่มันอ่อนแออยู่แล้วอ่ะ
ต้นแก่ใช่ไหม
ต้นแก่อายุมันแก่เกินแต่มันก็ยังออกรวงสวยนะใช้ได้
แล้ว
แล้วดู
ไม่ตรงนี้เรา
ที่เขาเป็น
จำอยู่ไง
เป็นแปลงกล้า
แปลงกล้า
แปลงพ่อกล้า
มัน
ก็ดูต้นเขาแข็งแรง อย่างเงี้ยให้ฝนตกอีก10 เที่ยวก็ไม่ล้มเพราะมันหยุดโตแล้ว
มันต่ำ
มันหยุดโตแล้วไง
ค่ะหยุดโตแล้ว
มันไม่โตกว่านี้แล้ว
ค่ะ
แล้วนี่โอเคมันแข็งแรงดีเนี่ย
อาจารย์ครับมีข้อสักถามครับ
ครับผม
อันนี้ทำไมมันใบมันไม่เยอะอ่ะ
เอา
ของผมมันใบเยอะอ่ะ
เอาแล้วไปเลี้ยงใบเยอะใบก็ไปปุ๋ยก็ไปเลี้ยงใบหมดดิ ลองนับดูที่ว่าหน่อหนึ่งที่มีรวงอ่ะมีกี่ใบ เอาเหลือกี่ใบ
อ๋อเหรอ เหลือกี่ใบ
3 ใบไหม
2 3
โอเค
3 ใบข้างบนนี่นะ
ถ้า4 ใบยิ่งดีรวมใบธงด้วย
อ่ะผมจะไปนับของผม
ไปดูดิ
แต่มันล้มอ่ะ
นี่เราหันหลังมาทางนี้ดิ
สูงอ่ะ
รวงเขาหนักอ่ะ
นี่ใช้สูตรเดียวกันไหม
ไม่ใช่นี่ของคนอื่นเขา
อ๋อเหรอ
เนี่ยดอกกระถินเข้าเนี่ยเห็นไหม
ใช่
ของเขาเหลือกี่ใบ
กค6เตี้ย นี่กค6เตี้ย
เนี่ยใบล่างเขาก็หายไปหมดแล้วเหลือยุบหมดแล้ว
เหลือ2 ใบ
เห็นไหม กลับไปดูในหนังสือนั้นจริงไหม ค่อยๆเรียนค่อยๆเรียน
ยิ่งเหลือเยอะดียิ่งดี
ยิ่งดีดิ
ยิ้ม
แต่ว่าไอ้ที่เหลือเยอะเนี่ยมันต้องไม่ถูกวางแสงนะ
ครับ
4 ใบ เพราะว่าอะไรไอ้ที่วันนี้เราบอกไง ถ้ามันตั้งท้องเมื่อไหร่ใช่ไหมมันจะเหลือใบอีก3 ใบเท่านั้นเอง
ไม่อาจารย์ บ้านผมเนี่ยนะเขาบอกว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยมันปลูกรถไม่ได้
เอา
ทำไมอ่ะ
เขาให้เขามาดู
มันทำไมอ่ะ
มันยังไงก็ต้องสูง
ไม่ได้ผล
เอา
ถ้าดูนานนะถ้าเห็นนี่จะออกเลยนี่
สูงอ่ะ
นี่นะ
อ๋อถ้าเห็นโดเดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวนะเนี่ย
อ๋อปนมาคะ
โอ้โหยังใหญ่นะเนี่ย
พันธุ์มันยังไม่นิ่งไง
ปนมา
แต่ถ้าเราเอาเม็ดพันธุ์คัดมามันจะเป็นแบบนี้เรามันจะสวยกันนี้เยอะ แต่เตรียมดินให้เรียบก่อน
เยอะ
ก็เนี่ยก็เอาง่ายๆไม่ได้ บ้านผมบางทีมันก็ขังอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องตัวผมเองเป็นเจ้าของโรงทางให้มันไปเนี่ยไปซื้อแม่สายไปซื้อแม่จันไปดูแม่สายไปดูแม่จันผมก็เห็นเขาเนี่ยก็เห็นพ่อทำเห็นลุงทำผมเอามาบอกนี่เขาเฮียวิทย์เป็นใครเฮียวิทย์เป็นเจ้าของโรงสีเคยทำนาไหม
แล้วก็เนื้อที่มันเหมือนกัน
จริงเขาดูสภาพนานี่
ดินของเขาเนี่ย
ดินนะดินเนี่ย ดินเหลืองนี่
แต่นี่ดินเมืองพาน
เนี่ยดินดีนะ
ดินเมืองพานนี่สำหรับเอาปลูกกันแม่นข้าวมะลิก็ดีอยู่
ถ้าดินดีป่านนี้มันจะ
ดีจังเลย มีการวิพากษ์กันดีมาก วิพากษ์วิจารณ์ดีมาก ชาวนามันต้องรวมกลุ่มกันแบบนี้แหละ เอามาถกปัญหากันเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
จะให้ลูกถ่ายมาเลยดิตอนนี้ก็ได้นี่
เออ
มาเลยถ่ายหลายๆท่าเลย
ไม่แม่ตรงนี้แหละ
เออหลายๆท่าเลย
พี่มาถ่าย
หรือว่าจะไปทางนี้เดี๋ยว
อันนี้
อยู่ทางนี้นี่เราอยากได้
หน้าหันไปหาแสง
น้ำตาลกับปุ๋ยโพแทสเซียม
การผสมเข้าไปยัง
ปุ๋ยโพแทสเซียม
โพแทสเซียม
0060เนี่ยกดต้นให้เตี้ย มีตำราหมด
0060ที่เขาเอามาใส่
เวลาไหนมันเปิดปัญหาอะไรจะแก้ยังไง บอกไว้หมด บอกไว้หมด
ซ้ายนี่ เนี่ยกดเตี้ย
น้ำตาลทรายนะอาจารย์
ใช่ครับ
ผสมน้ำฉีด
เนี่ยเดี๋ยวอาจจะฉีดกันลาแล้วก็ใส่น้ำตาลไปด้วย เพื่อจะให้เม็ดมันเต็มหนักขึ้น
น้ำอยู่
น้ำกับคุณพูดถ้าเขามะลินี่ที่นี่ถือว่าโอเคอะสวยแล้วเนี่ยสวยแล้วเขาเนี่ยพอหลวงอ่ะพอนับต้นหนึ่งอ่ะมันมีอันนี้มันมีกี่ต้นเยอะขนาดนี้ปกติที่มันจะนี่
และใส่ปุ๋ยแบบ
ใส่ปุ๋ยสองครั้ง เนี่ยใส่ปุ๋ยสองครั้ง
นอกจะเยอะกว่านี้อีกด้วย
ตอนรองพื้นนะก่อนจะดำใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งก่อนดำนะ แล้วก็มาใส่รับท้องอีกครั้งเดียวแค่นั้นจบเลย ที่เหลือฉีดทางใบ3 ครั้ง ฉีดทางใบ แล้วก็ไอ้กันโรคเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฉีดให้ลมพาไป ยืนอยู่ขนาดฉีดตั้ง45 องศา ให้ลมพาไป แต่ต้องเก็บขอบนี่เพราะว่าขอบเนี่ยบางทีเราอย่างนี้ไหมมันก็ไปนู่นแล้วแล้วก็ต้องลดลงมาเก็บริม
ส่งไป
ครับ
45 องศา
ขอบมันก็เลยมีเชื้ออยู่
ก็มันก็ธรรมดาไอ้ทางนี้มันเป็นโรคก็โรคทางนี้ก็ปลิวมาหาทางนี้
มันมีโรคก็เลยปลิวมา
แล้วก็ช่วงฝนชุกอ่ะเขาไม่ได้ฉีดยาเลย ได้ออกมาแบบนี้ก็ถือว่ามันป้องกันตัวเองได้ระดับหนึ่ง
ค่ะสวยแล้ว
แปลงนี้เกี่ยวอะไรไหมคะแปลงนี้
อันนี้ไอ้เนี่ยไอ้ต้นมันไม่ค่อยแข็งแรง มันเป็นกล้าเดิมอ่ะที่มันอ่อนแออยู่แล้วอ่ะ
ต้นแก่ใช่ไหม
ต้นแก่อายุมันแก่เกิน แต่มันก็ยังออกรวงสวยนะใช้ได้ แล้วดู
ตรงนี้เรา
ที่เขาเป็น
จำอยู่ไง
เป็นแปลงกล้า
แปลงกล้า
แปลงพ่อกล้า
มัน
ก็ดูต้นเขาแข็งแรง อย่างเงี้ยให้ฝนตกอีก10 เที่ยวก็ไม่ล้มเพราะมันหยุดโตแล้ว
มันต่ำ
มันหยุดโตแล้วไง
ค่ะมันหยุดโตแล้ว
มันไม่โตกว่านี้แล้ว
ค่ะ
แล้วนี่โอเคมันแข็งแรงดี เนี่ย
อาจารย์ครับมีข้อสักถามครับ
ครับผม
อันนี้ทำไมมัน ใบมันไม่เยอะอ่ะ
เอา
ของผมมันใบเยอะอ่ะ
เอาแล้วไปเลี้ยงใบเยอะใบก็ไปปุ๋ยก็ไปเลี้ยงใบหมดดิ ลองนับดูที่ว่าหน่อหนึ่งที่มีรวงอ่ะมีกี่ใบ เอาเหลือกี่ใบ
อ๋อเหรอ
เออ
เหลือกี่ใบ
3 ใบไหม
2 3
เออโอเค
3 ใบข้างบนนี่นะ
เออถ้า4 ใบยิ่งดีรวมใบธงด้วย
อ่ะผมจะไปนับของผม
เออไปดูดิ
แต่มันล้ม
นี่เราหันหลังมาทางนี้ดิ
มันสูงอ่ะ
รวงเขาหนักนะ
นี่ใช้สูตรเดียวกันไหม
ไม่ใช่นี่ของคนอื่นเขา
อ๋อเหรอ
เนี่ยดอกกระถินเข้าเนี่ยเห็นไหม
เออใช่
ของเขาเหลือกี่ใบ
กค6เตี้ย
เออ
นี่กค6เตี้ย
เนี่ยใบล่างเขาก็หายไปหมดแล้วเหลือยุบหมดแล้ว
เหลือ2 ใบ
เออเห็นไหม กลับไปดูในหนังสือนั้นจริงไหม ค่อยๆเรียนค่อยๆเรียน
ยิ่งเหลือเยอะดียิ่งดี
ยิ่งดีดิ
ยิ้ม
แต่ว่าไอ้ที่เหลือเยอะเนี่ยมันต้อง ไม่ถูกวางแสงนะ
ครับ
เออ 4 ใบ เพราะว่าอะไรไอ้ที่วันนี้เราบอกไง ถ้ามันตั้งท้องเมื่อไหร่ใช่ไหมมันจะเหลือใบอีก3 ใบเท่านั้นเอง เออ
ไม่อาจารย์ บ้านผมเนี่ยนะเขาบอกว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยมันปลูกรถไม่ได้
เอา
ทำไมอ่ะ
เขาให้เขามาดู
เออ
มันทำไมอ่ะ
ก็
มันยังไงก็ต้องสูง
ไม่ได้ผล
เอา
ถ้าดูนานนะถ้าเห็นนี่จะออกเลยนี่
ถูกไหม
นี่นะ
อ๋อถ้าเห็นโดเดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวนะเนี่ย
ข้าวเหนียว
อ๋อปนมาคะ
โอ้โหยังใหญ่นะเนี่ย
พันธุ์มันยังไม่นิ่งไง
ปนมา
เออ แต่ถ้าเราเอาเม็ดพันธุ์คัดมามันจะเป็นแบบนี้เรามันจะสวยกันนี้เยอะ แต่เตรียมดินให้เรียบก่อน
ขายเยอะ
ก็เนี่ยก็เอาง่ายๆไม่ได้บ้านผม
บางทีมันก็ขังอยู่
ใช่ใช่ใช่ครับ ตัวผมเองเป็นเจ้าของโรงสีไปซื้อเนี่ยไปซื้อแม่สายไปซื้อแม่จันไปดูแม่สายไปดูแม่จันผมก็เห็นเขาเนี่ยก็เห็นพ่อทำเห็นลุงทำผมเอามาบอกนี่เขาเฮียบิ๊กเป็นใครเฮียบิ๊กเป็นเจ้าของโรงสีเคยทำนาไหม
แล้วก็เนื้อที่มันเหมือนกัน
จริงเราดูสภาพนานี่
ดินของเขาเนี่ย
ดินนะดินเนี่ย เหลืองนี่
แต่นี่ดิน ดินเมืองพาน
เนี่ยดินดีนะ
ดินเมืองพานนี่สำหรับเอาปลูกกัน แม่นข้าวมะลิก็ดีอยู่
ถ้าดินดีป่านนี้มันจะ
ดีจังเลย มีการวิพากษ์กันดีมาก วิพากษ์วิจารณ์ดีมาก ชาวนามันต้องรวมกลุ่มกันแบบนี้แหละ เอามาถกปัญหากันเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
จะให้ลูกถ่ายมาเลยดิตอนนี้ก็ได้นี่
เออ
มาเลยถ่ายหลายๆท่าแล้ว
ไม่ตรงนี้แหละ
เออหลายๆท่าเลย
พี่มาถ่าย
พี่น้อง
หรือว่าจะไปทางนี้เดี๋ยวทางภาพอยู่ทางนี้นี่เราอยากได้
หน้าหันไปหาแสงก็สว่างดีนะ
อันนี้เขาเรียกว่าออกคากระโปรง
ไหนไหนไหน
นี่ไงออกไม่สุดไง
อ๋อ
ส่งมาไม่สุดเนี่ย
อ๋อเรียกออกคากระโปรง
แต่ทางนี้ครับ
ตรงนี้
สูงทำงามเหลือนี่เนาะ
ผมถึงว่าจะให้อาจารย์ย้ายมาอยู่ตรงนี้เอาเมียอีกคนหนึ่งบอกอย่างนี้ก็ไม่เอา
<laughs> นี่ขออนุญาตเนี่ยจะให้อายุสั้นเนี่ย ปรารถนาดีปรารถนาดีประสงค์ร้ายให้เราอายุสั้นนะ
น้องน้องเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้า บ้านเราอ่ะ มันทำเนี่ยปลูกหอมมะลิยังไงก็ล้มปลูกหอมมะลิยังไงก็ล้มผมถามว่าทำแบบเดิมไหมทำแบบเดิม แล้วทำแบบเดิมคิดจะไม่ให้ได้ผลใหม่ๆอ่ะมันเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปไม่ได้
อันนี้
คุณไม่เปลี่ยนวิธี ผลมันก็เกิดแบบเดิมๆอ่ะพี่ แล้วพอผลมันเกิดจากเดิมๆเรากลับไปโทษฟ้าฝนโทษนู่นโทษนี่ โทษคนอื่นนอกจากเราเองอ่ะ ที่เราไม่เปลี่ยนอ่ะ
โทษคนอื่นมันสบายใจไง
ว่าไง
อันนี้เห็นไหม อันนี้มันไม่ผสมเกสรเพราะมันเจอปัญหาตรงนี้ไง เห็นไหมล่ะ
ว่าอะไรคะ
เอาโรคไง
อ๋อ
โรคเขาเรียกโรคกาบใบไหม้ไง กาบใบไหม้
ที่ผมปลูกในป่านะ
หนอนกอมันต้องมีรู หนอนกอไม่อันนี้ไม่มีรูหารูไม่เจอ นะ
กาบใบไหม้
กาบใบไหม้ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราลองลอกดูสิ จะเจอหนอนกอไหม
ที่พ่อที่ในป่านู่นน่ะตายอย่างแบบนี้หมดเลยนี่เหลือนิดเดียวนิดเดียวตาย
ถ้าหนอนกอเจอรู
ปีหน้าไป
อันนี้หาไม่เจอเลยเว้ย
ลองเอาสูตรของอาจารย์ไป
เดี๋ยวไปดู
แล้ว
นาปีก็ทำ
ขยันหน่อยแล้วเนี่ย
นี่มือนี่เลย
เกี่ยวยัง
นี่
อุ้ยตรงรากเลย
อันนี้หนอนกอนี่ดูหนอนกอเห็นไหม เล่นที่โคนเลย เนี่ยเราใส่ BT BS กับไอ้บิวเดียลงไปเนี่ยแค่3 ครั้งเองนะที่ฉีดอ่ะ
แต่ส่วนนี้เราไม่ได้ฉีดใช่ไหม
ฉีด
อ๋อนี่ด้วย
เพราะที่ฉีดหมดแหละ
อ๋อแค่3 ครั้ง
แค่3 ครั้ง
ต้องฉีดทีอีกหน่อย
เออ
นี่เรา
อันนี้คนละอาการ แต่ว่ายอดเหมือนกันเห็นไหม
ต้นสูงนะ
ผสมเกสรไม่ติดแต่ว่าคนละอาการอันนี้ไหม้อันนี้ไหม้ กับใบไหม้
ไม่ล้ม
อันนี้หนอนกอ
พูดถึงผมเคยเจอผมคิดว่าเป็นหนอนกอเจาะลำต้นมัน
ไม่ใช่หนอนกอมันต้องมีรูไง
ใช่
นี่ไง
แล้วต้นนี้เป็น
นี่ไงรูอยู่นี่
ไม่เห็นหนอน
มีรูไหม
ไม่ใช่หนอนกอเนาะ
ไม่ใช่
อันนี้ต้นอะไร
ถ้ามีขี้หนอนมาเป็นนั่นก็
นี่หนอนเจาะรูอยู่
มีไหม
เนี่ยเราก็วิเคราะห์ให้ถูกนี่ไง เอออย่างนี้ BT เอาอยู่ใช่ไหม
อาจารย์นี่
แต่ว่ามันไม่เสียหายเยอะไง
ไม่มีแมลงอยู่ในนี้ใช่
ไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เออตายไปแล้ว
อาจารย์คะ
ครับ
อันนี้เหรอเป็นอะไร
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นอะไร หาให้เจอดิ นี่จะไหม้ตรงนี้ไง
ซื้อปุ๋ยซื้อยาเยอะ
ลอกดู
เขาบอกว่า
มันหักหักๆนะกิ่งมันหักหัก
ดูแลไม่ทันเลยต้องซื้อทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเอง
ก่อนจะทำนาเนี่ยเตรียมปัจจัยการผลิตที่จำเป็นเอาไว้ให้พร้อม นี่ตรงนี้
ไปดูด้วยตาเนี่ย
ไม่ตรงนี้
ปลายทาง
ไม่เหรอไม่รวง
ไม่ตรงข้อเลย
ไม่ละข้อนี่เพราะอะไรเหรอ
เอาเชื้อราไง
เชื้อรา
ย่าไหนปวดไป
ให้อาบเกลือต่างน้ำอ่ะกี่เดือนอ่ะ
เมาอย่างกันละเมา
แค่ผมปลูกไว้กินเองยังเข้าใจเขาเลยพี่
พ่อไปดูสวนพ่อไหมดูเด็ก มากล้อง
อาจารย์นี่ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจ ไอ้กระดูก ของชาติเลย
พี่เพนจดต้นทุนนี้มั้งเปล่า
เราไม่จดไม่เหลือ เหลือเลยเฮีย
ไม่กล้าจดเหรอ
ค่ะไม่กล้าจด
กลัวมันไม่เห็น ลองจดที่แล้วเรา